สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นดวง อของชาวราศีมังกรประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นดวงทั่วไปนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่ง อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ ขอให้รับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ คนที่กดติดตามกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ให้แม่หมอนะคะ ขอให้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าดวงของชาวราศีมังกรในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ The Emperor นะคะ The Hangman The Hierophant ว้าว สิบดาบนะคะ โอ้ สามดาบ The Strength อัศวินดาบนะคะ อ๋อ เริ่มดีขึ้นมาแล้วนะคะ สามถ้วย หนึ่งไม้เท้า The Fool ไพ่ตัวตนของชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนมีนาคม The Emperor นะคะ สถานะในตอนนี้นะคะ สถานการณ์ในช่วงนี้ คุณมีความเครียดนะคะ ถึงคุณมีความพร้อมนะคะ ทุกอย่างนะคะ คุณ คุณอยู่นิ่งๆนะคะ คุณ ไพ่ The Emperor ก็คือไพ่พระราชานะคะ สถานะของคุณก็คือ มีพร้อมทุกอย่าง อยู่เฉยๆ ฉันก็มีเงินทองใช้นะคะ มีคนรับใช้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ คือคุณมีเรื่องให้คิดมาก ให้วิตกกังวล มีเรื่องให้กลุ้มใจ มีเรื่องให้เครียดนะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคะ The Fan สิ่งที่คุณมุ่งหวัง เอ่อ เดี๋ยวขอไพ่ขยายนะคะ บางคนบางท่านนะคะ อยากเข้าวัดนะคะ เหมือนคุณมีปัญหา แล้วคุณอยากอยู่กับสันโดษ อยากใช้ความคิด คุณก็เลยบางคนอยากเข้าวัด เข้าวัดใน ที่ตัวเองนับถือนะคะ จากศาสนาไหนก็ได้นะคะ เพื่อแบบ ให้ตัวเองสงบจิตใจนะคะ จะได้มีสมาธิ จะได้ คิดออกว่าจะทำอย่างไรต่อไป จะแก้ปัญหาอย่างไรต่อไปนะคะ หกดาบนะคะ ปัญหาจะคลี่คลายนะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวัง คุณอยากให้ปัญหาคลี่คลายไปนะคะ ราชาไม้เท้า คุณอยากเดินออกจากปัญหาแล้วนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเห็นไหมคะ สิบไม่สิบดาบ คุณมีความเจ็บปวดจากเรื่องมันบางเรื่องนะคะ เจ็บปวดสุดๆนะคะ สิบ สิบเต็มสิบนะคะ เจ็บปวดมาก เจ็บปวดเจียนตายนะคะ เดี๋ยวขอไพ่ขยายนะคะ คุณเจ็บปวดเรื่องอะไร การรอคอยนะคะ บางคนรอคอยงานนะคะ เด็กถือดาบ มีเรื่องที่ให้คุณไม่พอใจ คุณเคืองใจอ่ะ มีเรื่องที่คุณแก้ไม่ตก อาจจะเป็นในเรื่องของการงานก็ได้นะคะ ไพ่ไม้ เดี๋ยวเปิดอีก เป็นเรื่องที่คุณแก้ไม่ตกด้วย คาราคาซังอยู่มานานนะคะ เนี่ย เป็นปัญหาที่คาราคาซัง มานานนะคะ เรื้อรังมานานที่คุณแก้ไม่ได้ นี่คือในอดีตที่ผ่านมาของคุณนะคะ และปัจจุบันคุณก็เจ็บปวดอยู่เหมือนเดิมนะคะ คุณมีความวิตกกังวล ตอนนี้คุณวิตกกังวล มีเรื่องให้กุ้มอกกุ้มใจ มีเรื่องคิดมาก นะคะ อยากหันหลังให้กับปัญหา อยากเดินออกจากปัญหา อาจจะเกี่ยวข้องกับงานกับเรื่องของเงินนะคะ ปัญหาที่มีอยู่นะคะ การงานของคุณอาจจะสะดุดก็ได้ การเงินของคุณอาจจะสะดุดนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอนาคตของคุณไพ่ The Strength สิ่งที่ยากลำบากนะคะ คุณจะข้ามผ่านมันไปได้ปัญหาต่างๆที่มีอยู่นะคะ ปัญหาต่างๆที่มีอยู่ คุณจะข้ามผ่านไปได้ เห็นไหมคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จากร้ายกลายเป็นดีนะคะ เห็นไหมคะ สิบถ้วย ชีวิตของคุณจะดีขึ้นนะคะ ครอบครัวของคุณจะดีขึ้น การเงินของคุณจะดีขึ้น ความรักของคุณจะดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นทุกอย่างนะคะ ในช่วงปลายเดือนนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ ชีวิตของคุณจะดีขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานหรือว่าเรื่องของความรักนะคะ ปัญหาและแนวทางแก้ไข ขอให้คุณสู้ สู้ไม่ถอยนะคะ ปัญหาที่ถาโถมเข้ามา ถ้าคุณสู้ คุณไม่ยอมแพ้มัน คุณไปต่อ คุณเดินหน้านะคะ คุณจะชนะนะคะ เห็นไหมคะ คุณจะได้เฉลิมฉลอง ถ้าคุณไม่ยอมแพ้นะคะ ความคิดภายในใจของคุณ คุณอยากเริ่มต้นใหม่ อยากมีงานใหม่นะคะ อยากเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตนะคะ บทสรุปของคุณไพ่เดอะฟูลนะคะ คุณจะมีความเป็นอิสระ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ เดอะฟูล คุณจะได้เดินทางท่องเที่ยว คุณจะมีความคิด มีชีวิตที่อิสระเสรีนะคะ เดี๋ยวขอไพ่ขยาย เดอะฟูล นะคะ หรือไม่ก็คุณน่ะจะปลงไปเอง ก็คือปล่อยวางนะคะ ปัญหาที่มีอยู่ ไพ่ห้าไม้เท้า เดอะสตาร์ สิ่งปัญหาต่างๆที่มารุมเร้าคุณนะคะ มันจะจบไปนะคะ มันจะจบลง สิ่งที่ทำให้คุณเครียดนอนไม่หลับกุ้มอกกุ้มใจนะคะ มันจะจบลงนะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี คุณจะมีชีวิตใหม่ จากที่คุณเครียดๆมานะคะ เจ็บเจียนตายนะคะ สิบดาบ เก้าดาบ สามดาบนะคะ แม้กระทั่งหกดาบก็มีนะคะ แต่สรุปแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มีอิสระ ทางความคิดของคุณที่คุณไม่ยึดติดกับปัญหาใดๆนะคะ คุณจะหาทางออกเจอทางแก้เจอนะคะ เริ่มต้นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ แต่ว่าสุดท้าย คุณจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ การเงินความรักของคุณดีขึ้นนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ในเดือนมีนาคมนะคะ ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้ากันนะคะ ไพ่นางฟ้าอยากบอกอยากแนะนำอะไรนะคะ Express นะคะ Allow your true self to shine because you are awesome นะคะ ขอให้คุณได้เฉิดฉายนะคะ คุณ คุณเลิศอยู่แล้วอ่ะ คุณไม่ต้องห่วง คุณไม่ต้องกลัวนะคะ อ่า อนุญาตให้ตัวเองได้เฉิดฉายนะคะ Spiritual Teacher Healing ตัวเอง เยียวยาตัวเองนะคะ เยียวยาจิตใจ เยียวยา จิตวิญญาณของคุณให้แข็งแรง แข็งแกร่งนะคะ Have faith and everything is work for your favor นะคะ favor สิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะคว้ามันได้นะคะ ขอให้คุณมีจิตใจที่เข้มแข็ง ขอให้คุณเป็นตัวของตัวเองนะคะ คุณมีพลังอะไร คุณแสดงออกมาได้เลยนะคะ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ คุณสุดท้ายแล้วชีวิตของคุณจะดีขึ้นเองนะคะ ถ้าคุณไม่ยอมแพ้นะคะ ต่อปัญหาอุปสรรค ยังไงขอให้ชาวราศีมังกรสมหวังทุกอย่างทุกเรื่องที่ปรารถนา ขอมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ